สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอิงครับ พบพ้อกับบ่าวโทนในช่องทองพูน แบ้น้อยน้องอุ๋งอิงครับ ครับพี่น้องกะ กำลัง มา ลอกรายชื่อครับพี่น้อง คัดลอกรายชื่อพร้อมที่อยู่นะครับ เพื่อที่สิจัดส่ง ผ้ายันต์ ให้กับ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ร่วมบุญกฐินกับครอบครัวน้องอิงและกะ มีความประสงค์อยากจะได้ผ้ายันต์ไปไว้บูชานะครับ เป็นผ้ายันต์ของ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ที่ทางวัด หนองคูเฮาได้ ทำการจัดสร้าง ที่ทางพระประหลัดบุญหนุน ได้ทำการจัดสร้างเพื่อที่จะแจกในพิธี งานทอดกฐิน แล้วก็ได้นำมาให้กับ ไอ้ทางทีมงานครอบครัวน้องอิงนะครับ เพื่อแจกจ่ายให้กับแฟนคลับ เอฟ ซี ที่อยากได้ แต่ว่า ต้อง ไอ้ ออกค่าจัดส่งเองเด้อพี่น้องเด้อค่าจัดส่ง ผ้ายันต์ แล้วบ่าวโทนก็สิ ได้ นำ ตัวนี้ให้นำครับ ประมาณหนึ่ง หนึ่งคืบเนาะพี่น้องเนาะนี่คือ ฝ้าผายครับ ฝ่ายที่ ดึง ช่อฟ้าขึ้นสู่ ไอ้ หลังคาอุโบสถครับ คือฝ่ายมวลนี่ครับพระอาจารย์ก็ให้มาเพื่อที่สิแจกจ่าย ให้กับแฟนคลับ เอฟ ซี นำนะครับ นี่ ก็สิตัดให้กันแบบ ให้ทั่วถึงนะครับพี่น้อง ค่าใช้จ่ายก็คือต้องออกเองนะครับพี่น้องเด้อค่าจัดส่งอยู่ที่ ประมาณห้าสิบบาทครับตามระยะทางส่วนใหญ่ก็สิอยู่สามสิบกว่าสี่สิบ ประมาณนี้นะครับแต่ว่าบ่เกินห้าสิบบาทนะครับพี่น้องสำหรับผู้ใดที่สนใจ ก็ทักมาหาบ่าวโทนได้ครับทาง Facebook ชายอิสระนะครับผู้ใดที่ทักมาตอน ตอนโอนเงินให้บ่าวโทนร่วม ไอ้ บุญกฐินนั่นล่ะรวมต่อยอดกฐินหรือว่า ทักมาแล้วก็โอนเงิน ให้แม่หน่อยจังซี่นะเพื่อที่สิต่อยอดกฐิน มีเฟซบ่าวโทนอยู่แล้วมีไลน์บ่าวโทนอยู่แล้วก็ถ้าสนใจก็ทักมาสอบถามได้ครับ เพื่อที่จะ ไอเดี๋ยวบ่าวโทนสิส่งเลขบัญชีให้ครับเพื่อที่สิใน ค่าจัดส่งนะครับพี่น้อง แล้วก็สิได้ชี้แจงหรือว่าบอก ที่อยู่ชื่อ เบอร์โทรศัพท์เพื่อที่สะดวกในการจัดส่งให้นะครับเดี๋ยวบ่าวโทนสิไล่สำหรับคนที่โอนมาแล้วหรือว่าคนที่ แจ้งที่อยู่แจ้งชื่อมาแล้วนะครับบ่าวโทนสิไล่ ทีละคนทีละคนทีละคนแล้วก็ นำไปจัดส่งให้ทันทีครับพี่น้อง ส่วนผู้ใดที่ยังสนใจอยู่ก็ทักมาสอบถามได้ครับ เพื่อที่สิกระจายบุญนะครับนี่พี่น้องเป็นการกระจายบุญ บุญไปถึงทุกท่าน ทั่วประเทศทั่วโลก พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้พึ่งพาบารมีทางวัด แล้วก็สิได้ ไอ้ทางครอบครัวของน้องอุ๋งอิ๋งก็สิได้บุญบารมี ในการเป็นสะพานบุญในครั้งนี้ ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทั่วโลกคือกันครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือว่าเฮาเกื้อหนุนซอยเหลือพึ่งพาอาศัยกันนะพี่น้อง เฮาจังคอยได้มาพบพ้อกันเนาะ ยกตัวอย่างเมื่อคืนนะครับพี่น้อง คุณยายวัย เก้าสิบสี่ ปี อยู่ที่จังหวัด ชัยภูมิเนาะครับ คนอายุ เก้าสิบสี่ ปีนี่บ่แม่นว่าสิออกจากบ้านง่ายๆเด้ครับ คนอายุหลัก เจ็ดสิบ แปดสิบ ขึ้นไปเนี่ยบ่ได้ออกจากบ้านง่ายๆเด้ครับ กลางค่ำกลางคืน แต่คุณยายวัย เก้าสิบสี่ ปี อยากมาเบิง น้องอุ๋งอิ๋งหน้าเวที ร้องสดๆ โดยที่บ่ได้คิดมาก่อนว่าสิได้พบได้พ้อน้องตัวเป็นๆนะครับ เพราะว่าเคยเบิ่งแต่ใน YouTube เบิ่งแต่รูปเพิ่นว่า เคยเห็นแต่ในรูปเพิ่นว่า พ่อพอกรรชัยไป ไอ้ย่างเลาะหน้าเวทีก็ได้ไปพ้อยายอายุ เก้าสิบสี่ ปีเนาะครับพี่น้องก่อนที่คุณยายบอกว่าอยากจะพบอยากจะพ้อน้องอุ๋งอิ๋ง พอกรรชัยก็เลยสานฝันคุณยายให้เป็นจริงครับ โดยที่ ได้พาน้องอุ๋งอิ๋งมาหาคุณยาย คุณยายก็ได้จับไม้จับมือได้กอดน้อง ซึ่งเป็นภาพที่ เก้าสิบสี่ ปีอะครับ ออกจากบ้านมาฟังลำแล้วมาพบมาพ้ออีหล่า ซึ่ง ซึ่งเป็นคนที่ เฮ็ดให้คนรุ่นนี้ อายุรุ่นนี้สามารถออกจากเฮือนกลางค่ำกลางคืนได้นะครับพี่น้อง นั่งอดตาหลับขับตานอน เพื่อที่สิมาฟังลำ เพื่อที่สิมาฟังน้องร้องเพลง คนวัยนี้นี่แทบจะไม่ออกไปไหน ค่ำมากก็นอน ประมาณนั้นนะครับพี่น้อง แต่ว่านี่คือปรากฏการณ์ที่เราเห็นหลายๆครั้งหลายๆเทื่อ ที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตและการเป็นนักร้องของน้องอุ๋งอิ๋ง เด็กอายุตั้งแต่อนุบาลครับ ตั้งแต่หัดร้องเพลง กะร้องเพลงน้องอุ๋งอิ๋งได้ทุกเพลง ขึ้นมาประถม ขึ้นมามัธยม ขึ้นมาเป็นระดับวัยทำงาน ไอ้ขึ้นมาเป็นระดับวัยเกษียณ ทุกรุ่นทุกวัยก็คือ เป็น เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งได้ทุกรุ่นทุกวัยอีหลีครับพี่น้อง เป็น เรื่องเล่าวที่มหัศจรรย์ที่ หลายๆคนได้ ติดตามน้องแล้วรู้สึกว่า น่าเหลือเชื่อเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดให้เฮาได้มาพบพ้อกันได้มา ร่วม บุญ ทำบุญร่วมกันในการทอดกฐินสามัคคีในปีนี้ครับ ซึ่งเป็นปีที่เฮา บ่ค่อยได้เตรียมตัวว่าซั่นเถาะบ่ได้คิดบ่ได้ฝันว่าเออ ตอนแรกก็ว่าสิทำทำบุญกฐินสามัคคีธรรมดาต้นน้อยๆเฉพาะครอบครัวนะ แต่พอแต่บอกกล่าวพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ขึ้นมาแล้วพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทั่วโลกอยากมีส่วนร่วมทำบุญร่วมกับน้อง อยากมีส่วนร่วมในต้นกฐินต้นนี้ กว่าเฮาจะสาผ่านมาได้ตั้งแต่มื้อแรกจนฮอดมื้อสุดท้าย ประเด็นเกิดขึ้นหลากหลายทำไมไม่เปิดบัญชีวัด ทำไมต้องโอนบัญชีแม่หน่อยมันจะไปปะปนกับเงินมาลัยจังสันจังสี่ แล้วเราจะเชื่อใจได้ยังไงว่าจะเข้าวัดทุกบาท เยอะแยะมากมายครับนี่คือเขาเรียกว่า มารไม่มีบารมีไม่เกิด แต่พอเขาผ่านจุดนั้นมาได้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทั่วโลก หลั่งไหลสนับสนุน หลั่งไหลเข้ามา ต่อยอดต้นกฐินจนกฐินต้นนี้มียอดเกินครึ่งล้าน ซึ่งเป็นต้นกฐินต้นใหญ่เลยทีเดียวครับพี่น้อง นี่คือกฐินสามัคคีของครอบครัวเล็กๆนะครับพี่น้องบ่ทันได้เป็น บ่ได้เป็นเจ้าภาพหลัก ในกฐินปีนี้นะครับ เนี่ยจน เป็นเป็น ต้นกฐินสามัคคีที่มีพลังมวลชน เอฟ ซี จากทั่วโลก ร่วมบุญในครั้งนี้ครับทั้งเงินโปรยทานทั้งของที่นำมาถวายทั้งไอ้เงินที่นำมาถวาย โอ้หลากหลายครับพี่น้องอบอุ่น อิ่มบุญ อิ่มใจเบิกบานครับ กะขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน จง ประสบความสุขความเจริญเด้อครับเดี๋ยวบ่าวโทนสิได้ จำไอ้ คัดลอกรายชื่อต่อและก็นำไปส่งให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ยังเหลือเด้อครับพี่น้องกะยังเหลืออยู่ครับผู้ใดที่สนใจก็ทักมาได้ครับ ค่าจัดส่งห้าสิบบาทครับ ทักมาเดี๋ยวบ่าวโทนสิได้นำไปส่งให้มื้อนี้ก่อนชุดแรกเนาะครับพี่น้องเพราะว่าบ่าวโทนคัดลอกไว้แล้วนี่สองหน้ากระดาษ ก็เกือบ สามสิบสี่สิบ คนหมดละครับ ก็เดี๋ยว ก็สิคัดลอกไปเรื่อยๆครับ ตามที่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้ทักมานะครับ กระจายบุญครับพี่น้องเป็นการกระจายบุญครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ